แนะนำวิธีโหลดวิดีโอใน TikTok ด้วยคอมพิวเตอร์แบบไม่มีลายน้ำง่ายๆด้วยตัวคุณเอง สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก Infinity 88 นะครับ ก็ในคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการดาวน์โหลดคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับที่อยู่ใน TikTok ของเราเนี่ยด้วยคอมพิวเตอร์นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยให้เราเนี่ยนะครับเข้ามาที่ในส่วนของ TikTok ของเรานะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ยก็ให้เราเลือกเลยว่าเราอยากได้วิดีโอตัวไหนแล้วให้เราคลิกเข้าไป พอเราคลิกเข้ามาแล้วเนี่ยสมมติตอนนี้ผมเองเนี่ยต้องการคลิปวิดีโอนี้นี่ของคุณลุงนี่นะครับผมมีความรู้สึกว่าเอ้ยมันตลกดีนะครับ ผมก็เลยอยากจะได้ ผมก็คลิกเข้ามาที่ในวิดีโอของเขานี่นะครับ แต่ว่าประเด็นคือ เวลาเราดาวน์โหลดพวกคลิปวิดีโอต่างๆ ไปใช้นะครับ เพื่อนๆก็ต้องระวังนะ เพราะว่ามันจะมีกฎหมาย PDPA อยู่นะครับ อันนี้คือผมไม่แน่ใจว่าในคลิปเหล่านี้นะครับที่มีหน้าคนหรืออะไรต่างๆเนี่ยจะมีผลไหม แต่ว่าอย่างที่เราดาวน์โหลดไป อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่เขาเอามาใช้ในการออกข่าวอยู่แล้วนะครับ ก็น่าจะใช้งานได้นะครับ ก็ยังไงก็ต้องระวัง ยังไงก็ต้องระวังนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เรามาดูกันว่าเราจะดาวน์โหลดยังไง พอเราเข้ามาที่ช่องใน TikTok เราเนี่ย พอเราคลิกมาแบบนี้ปุ๊บ ข้างบนมันจะมีลิงก์ใช่ไหมครับ ก่อนอื่นเราเข้าไปที่ใน Google Chrome พอเราเข้ามาที่ Google Chrome เนี่ย เราค้นหาเลยนะครับ ก็คือโหลดวิดีโอนะครับTikTok นี่เห็นไหมผมก็เข้ามาเลยโหลดใช้อันไหนก็ได้นะเพื่อนๆในนี้ใช้อันไหนก็ได้นะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสนะ เพราะว่าเราก็คัดลอกลิงก์มาเนี่ยคัดลอกลิงก์มาแล้วเอามาวาง แล้วก็วางลงไปนะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดเลยนะครับ แล้วก็หาดูนะครับ มันจะมีคำเขียนสั้นๆอยู่ตรงนี้ประมาณอยู่แถวๆนี้เห็นไหมอยู่ประมาณแถวนี้นะที่เขียนว่าดาวน์โหลดเนี่ยบางทีมันก็จะอยู่ฝั่งนี้บ้างอยู่ข้างบนบ้างก็คือเพราะว่าเขาต้องการให้เราคลิกโฆษณาที่อยู่บนเว็บไซต์ของเขานั่นเองนะครับ หรือว่าดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของเขา แต่ว่าทีนี้เราไม่อยากดาวน์โหลดเราอยากแค่โหลด แล้วก็เพราะว่าเราสามารถอัปโหลดขึ้นไปบน TikTok ของเราในคอมพิวเตอร์ได้นะครับอ่ะเรามาโหลดกันอ่ะผมก็กดดาวน์โหลด service หนึ่งแบบนี้ไหมวิดีโอมาแล้วนะครับวิดีโอมาแล้วนะ ตรงนี้เรากดปิดไป แล้วเราเข้าไปที่ TikTok ของเรานะครับ ทีนี้เราเข้าไปที่ TikTok ของเรา เดี๋ยวเราลองไปดาวน์โหลดดูนะลองไปอัปโหลด ทีนี้เราจะอัปโหลดขึ้นไปนะที่ช่อง TikTok ของเรา เราก็เอาไปทีนี้เราจะเอาไปโหลดที่ไหนก็ได้ แต่ว่าทีนี้เราเปิดดูได้นะครับว่าในส่วนของ TikTok ของเราเนี่ยที่เราโหลดมาเนี่ยมีลายน้ำหรือเปล่า เพราะว่าบางครั้งที่เราโหลดต้องการโหลดมาเนี่ยคือเราไม่ต้องการให้มีลายน้ำถูกไหมฮะพอเนี่ยอย่างเงี้ยก็ไม่ถือว่าไม่มีลายน้ำแต่ว่าเราก็ติดของช่องเขามาอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นช่องข่าวนะครับเพื่อนๆก็ไม่เป็นไรแต่ว่าไม่มีลายน้ำติดเห็นไหมโอเคไหมนะครับ ก็เรียบร้อยทีนี้เราก็ไปโหลดกันนะครับ เมื่อกี้นี้เราดาวน์โหลดในคลิปวิดีโอของเราไว้ที่ตรงไหนหนา น่าจะอยู่ที่ดาวน์โหลดนะครับนี่อ่ะนี่ของคุณลุงมาแล้ว เราก็เอาของเราไปโหลดใส่เลยนะครับ นี่บนนี้ นี่ทีนี้เนี่ยเราเมื่อกี้เราไม่ได้เซฟชื่อไว้ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ใส่ชื่อ คุณลุง 4 ล้านวิวอ่ะ ประมาณนี้นะครับคุณลุง4 ล้านวิวนะครับ เนี่ยเราก็เอาลงไปขำๆนะครับเพื่อนๆแล้วเราก็โพสต์ไปเห็นไหมเรียบร้อยทีนี้เราก็โพสต์ได้แล้วในตอนนี้ TikTok เขาให้เราโพสต์ได้ประมาณ เท่าไหร่ครับประมาณ10 นาทีนะครับถามว่าแล้วเราโหลดมาแล้วเราไปโพสต์ที่ไหนได้ไหมทีนี้ก็โพสต์ได้ทุกที่ที่เราต้องการโพสต์นะครับก็ง่ายๆประมาณนี้นะครับเห็นไหม TikTok เราก็มาแล้วนะครับเพื่อนๆก็ลองเอาไปใช้กันนะครับเพราะว่าเราหลายๆท่านอาจจะอยากแบบ ปั่นหรือว่าอาจมาสร้างหรือว่าทำเป็นช่อง TikTok ที่เกี่ยวกับ บางคนอยากจะเป็นช่องตลกอาจจะเป็นช่อง หาอะไรขำๆมาลงไว้ที่ในตรงนี้อะไรเงี้ยจาก TikTok เราก็เอามารวมไว้ที่ได้ไว้ได้นะครับเพื่อนๆแต่ว่ายังไงก็อย่าลืมสร้างคุณค่าให้กับช่องของเรานั่นเองนะครับอันนี้ก็เอามาแนะนำกันนะครับก็เหมือนเดิมนะครับก่อนจบก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดติดตามกด Subscribe นะครับช่อง นายตุ๊ก Infinity 88 นะครับทั้งใน TikTok แล้วก็ใน YouTube ด้วยนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวมีเทคนิคอะไรดีๆจะเอามาบอกเล่า บอกต่อกันอีกกับนายตุ๊ก Infinity 88 ไปแล้วครับสวัสดีครับ